ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free แคนโทนา พี่น้องครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของกีฬาตัวพ่อแล้วก็ผมแชมป์จัดไปนะครับ คือจริงๆต้องบอกเลยครับว่านักฟุตบอลส่วนใหญ่ก็จะเล่น safe safe คนที่กล้าพูดจาแล้วแบบ ผมว่าคือคนนี้ฮะตำนานชาว French ของแมนยูเอริกคันโตนาคือผมเนี่ยไม่ได้เป็น FC อารมณ์เขานะถ้าคิดถึงคันโตนาต้องคิดถึงชว้า ที่ไปกระโดดเตะกังฟูแฟนบอลอันนี้ผมเรื่องอารมณ์ไม่ใช่แต่เรื่องคารมของคันโตนาเนี่ย น่าสนใจมากมีสองคำคมที่คันโตนาเคยพูดและคลาสสิกมากผ่านไปกี่สิบและผมเชื่อว่าอีกกี่ร้อยปีก็ยังมีคนจะหยิบคำคมของเขาเขาอาจจะไม่ใช่โรนัลโดไม่ใช่เมสซี่ไม่ใช่เอ็มบัปเป้ไม่ใช่เลวันดอฟสกี้แต่ความเป็นตำนานสู่มันสมองและวิธีการพูดอะไรที่คนบอกอะไรวะแต่ไม่ใช่อะไรวะแบบไร้สาระเป็นอะไรวะแบบเฮ้ย นี่มันอัจฉริยะหรือเปล่าเนี่ยเขาพูดอะไร บนเวทีซึ่งทำให้ทุกคนบอกว่า เก๋าอะ ก่อนเกิดโควิดเนี่ยคันโตนาตัวรุกซึ่งเคยคว้าแชมป์ลีกฝรั่งเศส2ครั้งแล้วก็มาอยู่กับแมนยูแค่5ปีนะฮะจัดไป4แชมป์ลีก อีก2ถ้วยแล้วก็2โล่เขาเลิกเล่นในวัยเพียง30ครับ แต่ว่ามีคนยกย่องเยอะมากในวันที่เขาได้รับรางวัลเนี่ยทุกคนตั้งใจฟังเพราะเขากล้าพูดในสิ่งที่ทุกคนอาจจะรู้แต่ไม่ใช่ทุกคนอาจจะกล้าพูดว่า แมลงวันสำหรับเด็กป่า ก็อาจเหมือนคนสำหรับอำนาจล้นฟ้า คนดีและอ่อนแอถูกฆ่าเพื่อความสนุกสนาน ไม่เชื่อดู Squid Game ดิ วิทยาศาสตร์อาจทำให้เราอยู่ได้นานจนประสาทกินว่า ไม่อยากอยู่แล้วทำไมไม่ตายสักที จะมีแค่อุบัติเหตุการปล้นฆ่าและสงครามเท่านั้น ที่ฆ่าเราได้ที่พรากเราไปก่อนเวลาอันควร โชคร้ายหน่อย สิ่งนี้จะมีแต่ทวีคูณ ผมรักกีฬา ผมเกลียด ความรุนแรง เมื่อมีแมลงวันบินมาเกาะลูกอัณฑะคุณฉันใด คุณจะรู้ทันทีว่าการแก้ปัญหา ด้วยความรุนแรงไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดฉันนั้น